สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจเมื่อนี้ครับเมื่อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้าน มาฝากมาตอนท่านผู้ชมคือเก่าเช่นเดิมนะครับ เอาเมื่อนี้มีรถบ้านๆเลยครับรถบ้านๆแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาได้เบิ่งได้ชมกันว่าราคานี่ น่ารุ่นส่ำใดครับ เอาตามเบิ่งครับผม นี่นี่นี่ครับนี่ เมื่อนี้มาพ้อกันกับบอใบไม้รอเรือสองหนึ่งแปดหกมหาสารคามครับอีซูซุดราก้อนอายนี่รถสีเขียวเหนียวซับนะครับสีเขียวเหนียวซับนี่สำหรับท่านที่มองหารถขนเงินขนทองเข้าบ้านเมื่อนี้ครับทางช่องแอลนูแฟนเพจได้เอารถหน้าแบบบ้านๆเลยครับนี่รถมาจากรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอานี่ภาพเบิ่งรอบๆขั้นสะก่อนครับมีคอกแท่งลงลงเหลี่ยมมาเรียบร้อยเป็นคอกสแตนเลสอีกต่างหากมาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณากันมื้อนี้ครับสีเดิมๆบางๆครับอาจจะมีรอยขีดรอยควน แน่จักหน่อยครับนี่ตามที่ว่าใส่งานเนาะนี่ครับสีเขียวเหนียวซับเพิ่นเอิ้นนี่มีกันชนหลังพร้อมเออมีครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอาภาพเบิ่งครับมีแม็กไลเนอร์ครับนี่สวยครับรถคันนี้สวยครับนี่อาจจะมีรอยขูดขีดนิดๆน้อยๆตรงนี้ครับมุมนี้ครับนี่บางๆครับนี่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ใส่งานมาอ่าตัวนี้คือไทยบ้านใส่งานครับเป็นรถอดีตเจ้าของรถแมคโครครับไปขับส่งน้ำมันอย่างเดียวนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนพิจารณากันไปนํครับนี่ข้างหน้ารถเพิ่นสวยนะครับแอร์เย็นไฟออกทุกจุดครับนี่เครื่องบ่ไอบ่ควันเครื่องดีนะครับนี่เครื่องยนต์ถือว่าโอเคเลยครับนี่เอาทางด้านซ้ายมือครับนี่หน้าตาหล่อๆครับนี่แต่ว่ามุมกันชนเพิ่นนี่มีห้อยถลอกของสีนะครับมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพิจารณากันเอาส่วนเสียง บางๆครับบางๆเสียงบางๆเออบางสังกะสีบางก็นี่นี่คิดว่าบูมแน่นอนครับนี่นี่เอาซุ่มร้อยแห้งๆครับคัดซี่สวยๆนี่ให้เบิ้งช่วงล่างสักก้อนครับสาดให้เบิ้งก่อน นี่นะครับคัดซีสวยมากครับนี่ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ นะครับตัว เอส เอ็กซ์ สเปคแคป Dragon Eye Power ครับภายในกระจกมือหมุนครับนี่หมุนขึ้นหมุนลงด้วยมือ กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือนะครับหมุนง่ายครับผมแอร์เย็นเพลงมีนะครับมีเพลงให้พร้อมเบาะนี่ก็มีตำหนินิดน้อยครับเบาะครับก็ขาดอยู่น้ำมุมนิดๆนิดๆนี่ครับเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้นี่ถอดแนวครอบบอกครับก็เลยมีติดจักหน่อยเป็นใยครับนี่ท่านด้านหลังคาสะอาดครับไม่มีรอยเจิมนะครับ หลังคาสวยนะครับกระจกบ่มีบานแตกบานร้าวรอบข้างเพิ่น นี่ครับ ร่องรอยเดิมๆครับนี่ บอกเลยว่ารถไม่เคยชนข้างตำหนักมาแท้แน่นอนตำหน้าตำหลังมาแน่นอนครับนี่ เป็นรถเดิมๆเลยครับเม็ดองเม็ดอากยั่งคือเก่าครับสติกกอกสติกเกอร์ครับนี่คือเก่าครับ ประตูปิดกรึบๆครับนี่บ่ต้องปิดแห้งครับ ฟังเสียงครับ บางๆครับฟังเสียงครับฟังเสียงบางๆ <laughs> นี่เอามีคอกสแตนเลสอย่างดีครับลงเล่มให้เรียบร้อยครับนี่ช่วงล่างเพิ่นนี่โอเคครับนี่ใส่ครอบกันโค่นกันหยังมาพร้อมเรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้ยางกะพ่อใส่นะครับ นี่คือด้าน ข้างครับนี่ด้านหลังเพิ่นเดี๋ยวเปิดท้าทายให้เบิ่งก่อน นี่ สนิมไม่มีนะครับไม่มีสนิมตัวนี้นะครับพื้นกระบงกระบะเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าครับบอกเลยว่ารถคันนี้ท้ายเดิมนะครับนี่นี่ตัวนี้ก็ท้ายเดิมนะครับฟังซ้ายฟังขวาเดิมๆเลยให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาพอรถเดิมดูง่ายครับรถเดิมดูง่ายนี่เอา นี่นะครับสำหรับท่านที่มองหารถขนเงินขนทองเข้าบ้านเป็นกระบะอีซูซุดราก้อนอายตัวนี้เครื่องยนต์เก้าสิบแรงนะครับ นี่มีเทอร์โบครับนี่เอาส่วนปีนั่นท่านได้เบิ้งเหล่มอยู่ครับปีน่าจะเป็นปี อ่า สองพันหนึ่งนะครับตัวนี้ปีสองพันหนึ่งปีซีซีนะครับส่วนปีครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ้งสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งครับนี่กระจกภายในแอร์เครื่องเสียงเนี่ย มาเบิ้งตัวนี้ก่อนครับนี่ ข้างประตูครับหิ้มประตูเพิ่น สุดยอดนะครับ นี่ มีรอยเดิมๆครับนี่บอกว่ารถคันนี้ อ่าบ่ให้บ่เคยถือชนหนักตำขางมาแท้แน่นอนครับอ่าเปิดเครื่องเครื่องเครื่องเสียงให้เบิ่งก่อนครับ นี่ ครับเครื่องเสียงมีแต่เครื่องเสียงเดิมนี่บ่เห็นหน้าเพิ่นนะครับแต่ว่าใส่ตัวนี้ครับ ตัวติดมาใหม่ครับนี่เปิดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับภายในสะอาดสะอ้านครับผม นี่ พ่อได้ฟังครับผม <laughs> แอร์เย็นสตาร์ทให้ดูก่อน นี่ครับ เปิดแอร์ครับนี่แอร์เย็นนะครับ นี่แอร์เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แอร์เย็นนะครับเกียร์บ่สั้นบ่ค่อนครับผม ด้านหลังแคบบ่สวยครับ ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ สำหรับท่านที่มองหารถมื้อนี้ครับนี่ช่องแอลนูแฟนเพจ นำมาชีนี่ครับนำมาให้เบิงช่วงล่างคัสซี่ครับสวยนะครับ คัสซี่เดิมๆสีบางทั้งคันนะครับ สีบางทั้งคันเดี๋ยวพาเบิงของเครื่องก่อนอาจจะมีริ้วรอยร่องรอยการอ่าใส่งานมาเนี่ย นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ นี่ ห้องเครื่องครับ power เบิ่งก่อนไอวะนี่ครับ ไม่ไอนะครับ นี่คือไม่ไอ ดูน้ำครับดูน้ำ ดูน้ำก่อน โอ้น้ำเขียวปีเลย ครับ นี่ เดี๋ยวเราขั้นเร่งเร่งให้เบิ่งก่อน น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน นะ สำหรับท่านที่ มองหารถใส่งาน กระบะ Isuzu ที เอฟ อาร์ เมื่อนี้ครับนี่ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันรถสวยๆสภาพงามๆนะครับ นะ เพื่อนไฟเดี๋ยว test ไฟก่อนครับผม test ไฟให้ดูก่อน เปิดเพื่อนเปิดไฟให้เบิ่งก่อนไฟออกบ่ ครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ อืม ไฟหน้า ไฟรีไฟตา ไฟเลี้ยวนะครับ ออกนะครับออกทุกจุด เดี๋ยว ไฟถอยดูไฟท้ายครับกลางคืนได้ครับวิ่งทางไกลได้สบายครับ สำหรับรถกระบะ Isuzu Dragon Eye นี่ครับไฟส่องไปก็ออกนะครับ มีครบครับนี่สำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถกระบะใส่งานราคาบอแรง ราคา เดี๋ยวนะครับ ปิดไฟตาก่อน นี่ รถใส่งานอีกเง่าๆครับสำหรับกระบะ Isuzu Dragon Eye ในราคาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับนี่ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับฝากระโปรง นี่ครับสติกเกอร์ยั่งคือเดิมครับ เหมือนเดิมเลยเม็ดองเม็ดอาร์คแผ่นรองกันร้อนยั่งคือเก่า นี่ครับพวงมาลัย power ใส่งานอีกยาวครับผม นะ สำหรับท่านที่มองหารถกระบะใส่งาน Isuzu รุ่นนี้เป็น rare item ครับหายากจักหน่อย เอาไว้แล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ